อ่ะ เนี่ยอยากจะมีปัญหามากเลยนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับการบริจาคเลือดครับ เนี่ย คุณพี่หมี ผมมีปัญหามากเลยนะผมไม่บริจาคเลือด เขาบอกเขาบอกเขาไม่เอาเลือดผม เขาบอก ผมไม่มีเลือด เขาบอกเป็นตุ๊กตาไม่มีเลือด ผม ผมโมโหมากเลยตุ๊กตายังบริจาคเลือดแต่ไม่มีเลือด นะตุ๊กตามันไม่มีเลือดแค่นั้นตุ๊กตามันไม่มีเลือด อืมใช่มันมีใบใบตะกอก ไม่ ไปใน กอก ว่าพวกเรา เป็นเพศอะไร เขาก็มีผู้หญิงผู้ชาย เอ่อ ทอมตดได้ พวกเราก็กรอกคำว่า ไม่เป็นสัญชาติอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่เป็นเพศอะไรก็ไม่อะไร เขาก็เลยไม่ ให้ตุ๊กตา บริจาคเลือด
ใช่ครับ พวกเราก็เลยได้ไม่ได้บริจาคเลือดเพราะเราไม่มีเลือดให้บริจาค น่าสงสารตุ๊กตามากเลยตุ๊กตาบริจาคเลือดไม่ได้
ใช่บริจาคเลือดไม่ได้ ตุ๊กตาไม่มีเลือด ก็ทำไม่ให้มีตุ๊กตามีเลือด
ใช่ตุ๊กตาเวลาโดนยุงกัด ยุงมันโดดยุงมันก็คงคิดว่าเราเรามีเลือด ใช่ไหมคุณเบ๋
ใช่ มันคิดว่าพวกเรามีเลือดยุงมันก็ดูดเรา ยุงเกาะเรา
ใช่แล้วยุงมันเกาะเราเลือดมันก็ไม่มีให้ น่าสงสารมากแล้วพวกเราเนี่ย